อ้าวฮัลโหลโอ้โหนี่คือไดโนซอรัสเต็มไปหมดเลยทุกคน ว้าวดูตัวนี้สิวู้นี่อยู่สนามฟุตบอลเลยนี่มาเล่นฟุตบอลดีกว่าเราไม่มีฟุตบอลมาให้เขาเล่นตัวนี้เป็นไดโนเสาร์คอยาวโอ้โหตรงนี้เขาแหลมมากเลยทุกคน ดูดิดูดิ ว้าว โอ้โห นี่เรามีทั้งหมด สองตัว สองสีเลย โอ้ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ไข่เราไม่ได้เอาไข่มาด้วยนะทุกคน ว้าวดูก้าวขาพร้อมกันเลยด้วย นี่แล้วก็ เป็นไดโนเสาร์กินพืช โอ้ไดโนเสาร์คอยาว สามตัววิ่งแข่งกันเลย โอ้นำขบวนกันไปและนี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ หูเขาแบบโอ้โหสีแดงยาวใหญ่ ไปเดินคู่กันไปเลยนู่นนะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าไดโนเสาร์ทีเล็กซ์ ตัวนี้ก็จะเดินช้าหน่อยนะทุกคน โอ้ นี่ ชอบตัวไหน ดูตัวนั้นหยุดแล้วตัวนั้นไปถึงนู่นแล้วทุกคนแต่ตัวนี้สุดโหดเลยดูดิสิ โอ้ไดโนเสาร์ถือฟุตบอล วู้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  เข้าป่าไปแล้วไปเดินไปข้างนอกเลย เย้ และนี่ก็คือ โอ้ my god นี่เดินตามตูดกันไป อันนี้คือไทเทอราทอป ไดโนเสาร์ ไทเทอราทอป ว้าวและนี่คือ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า ปะทะกับเจ้าคอยาวหน่อยเป็นไง เจอกันหน่อยไหม โอ้สับประงกเลยทุกคนตีหัวเลยเยอะ โอเคนะครับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยกันนะครับ bye bye